ทุกคนคะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าซอฟต์แวร์มันก็เข้าไม่ได้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดู YouTube ก็ได้นะ มีพี่พศนะฮะ พี่โก้ดูพี่โก้นะฮะ เฮียทุกคน
ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายคนขอกันเข้าไปแบบว่าโคตรเยอะนะ
มี
เยอะจน จี เอ็ม ต้องจัดให้นะครับบอกว่า
นี่นะทุกคนแล้วก็เช็คไว้นะฮะ
เฮ้ยจี เอ็ม ไม่อยากเหงาแล้วนะ <laughs> อยากขี่มอเตอร์ไซค์สองคนน่ะ
ทุกคนกดเราให้หน่อยนะ
เออ อยากให้
กดให้เราด้วยนะ
จีเอ็มทำไม้ซ้อนได้หน่อยนะฮะ จังหวะนี้บอกได้เลยว่าจีเอ็มจัดให้แล้วนะฮะ
เห็นว่าของมันต้อง
มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองได้สักทีนะครับ คราวนี้นี่ใครที่เล่นในโหมดดูโอนี่บอกได้เลยว่าไม่ต้องเหงาอีกต่อไปนะ เจอมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เออ ที่จะขับได้คนเดียวนะฮะ
อ่า
ตอนนี้คือแบบ
ทุกพวกเราขอลงคลิปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ซ้อนสองได้แล้วนะเออนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบบไป